สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูงานติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าในรถ ฮุนได H1 จากมาเลเซียนะครับ นี่นะครับ งานติดตั้งของเราจะออกแบบเข้ารูปสวยงามนะครับ ชุดมอเตอร์สไลด์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็งานติดตั้งในแผงประตูนะครับ นี่ครับ งานติดตั้งในแผงประตูก็จะออกแบบเข้ารูปสวยงามนะครับ ครับผม ชุดสไลด์ไฟฟ้าบานละ 38,000 บาทนะครับ ติดตั้งในรถ ฮุนได H1 นะครับ ออกแบบเข้ารูปสวยงามครับผม โอเค ขอบคุณครับ